ส่วนผสมในนี้นะคะก็จะมีนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด นะคะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แป้งข้าวโพด ยี่สิบห้ากรัมนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ยี่สิบห้ากรัมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะใส่น้ำเปล่านะคะ เย็นจัด หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็หลังจากที่เรานำแป้งทั้งสามชนิดผสมกันใส่กันไปแล้วนะคะ ก็เอาน้ำเปล่านะคะ ผสมน้ำปูนใส่นิดนึง น้ำเปล่านี้ต้องเป็นน้ำเปล่าเย็นจัดด้วยนะคะ อันนี้ตามสูตรเลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน นะคะ สักครู่นะคะ ตอกไข่ไก่ใส่ได้เลยค่ะ นะคะ พอตอกไข่ไก่แล้วก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ บี้ให้น้ำตาลปี๊บเนี่ยละลายไปกับแป้งเลย นะคะ นะคะ เมื่อเราผสมแป้งได้ที่แล้วนะคะ อ่า นี่ก็เอาแป้งพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาทำครีมนะคะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ โอเค นะคะ อันนี้ไข่ขาวสองฟองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู อ่า นะคะ โอเค รอสักครู่ค่ะ ก็บีบมะนาวลงไปหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กๆนะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อืม อ่า หลังจากนั้นก็เทแป้ง ค่ะ อ่า นะคะ ทยอยใส่แป้งน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ตีให้เข้ากัน นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ ตีให้ขึ้นเงา อืม อืม นะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นอีกนิดนึงนะคะ ให้เขาขึ้นเงากว่านี้เนาะ อ่า นะคะ แต่เริ่มเป็นครีมแล้ว อืม นะคะ เดี๋ยวเราปั่นต่ออีกนิดนึง อ่า นะคะ อืม นี่นะคะ เราก็ได้ทองหยอดมินินะคะ กับฝอยทองนะคะ คุณภาพเยี่ยมจากร้านเทคอาซิสมานะคะ เดี๋ยวลองมาลองชิมกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งฝอยทองกับทองหยอดมินินะคะ นี่ ลองกันดูนะคะ ว่าจะไปรอดไหม แผ่นแรกจะเป็นโตเกียวหรือเป็นขนมเบื้องเดี๋ยวรู้กันค่ะ ตามด้วยครีมที่เราชอบนะคะ ทำเองใส่เท่าไหร่ก็ได้ อืม
เยอะไป
ก็ทำเองใส่เท่าไหร่ก็ได้ โห แต่กว่าจะได้กินน่ะ ก็หน้าฝอยทองค่ะนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็รอแค่แป้งเปลี่ยนสีนะคะ ให้เกิดความกรอบของแป้ง แป้งสุกประมาณนี้
ดูสีสัน
สวยงาม อุ้ยไข่ฟูค่ะ ไข่ฟู อ่า นะคะ โอ้ไข่ ไข่มันฟูพ่อ
ใส่ครีมเยอะไปอีก
ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะ โอ้ย เฮ้ยเลิศ เอาได้ เอาได้ เอาได้
เฉยๆแป๊บ
อืม ใส่แป้งนิดเดียวก่อน ใส่ครีมนิดหนึ่งก่อน
น้อยๆพอ
อืม แล้วก็เครื่อง อืม
ว้าว
แล้วเราก็รอแป้งเหลืองนะคะ มันจะขึ้นไหมเห็นไหม เออ ไข่พอโดนความร้อนแล้วมันฟูอะดูดิ
ขนมเบื้องทองหยอดจิ๋ว
นะคะ ก็รอให้แป้งเหลืองกรอบนะคะ อย่างสีที่เราอยากได้ อ่า นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาเขาขึ้น อุ้ย เห็นไหมกว่าจะได้กิน
ครีมเยอะไป
อืม แป้งแข็ง ทำเองกินเองชิมเองนักเลงพอค่ะ อืม ทำครั้งแรกได้รสชาติขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะ มันคาวไข่ขาวจากขนมอันนี้หรือว่าจากตัวอันนี้ อืม อืม โอ้โห เยิ้มๆนะคะอืม
อืม ไส้เน้นๆเลยครับแบบอันนี้อันนี้ทองหยอดจิ๋ว
อืม แหมไม่ได้ลงเก่ง นะใส่นิดเดียว อืม ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หลังจากที่เหงื่อแตกเหงื่อแตนทำขนมมานะคะ ด้วยความอยากลองค่ะนะคะ ขนมเบื้องนะคะ แสนอร่อย นะคะ กว่าจะตีแป้งได้ <laughs> นวดแป้งเสร็จ มาลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะคะ อืม อืม แป้งได้นะ อืม ครีมได้อยู่อ่อนหวานนิดนึง ถ้าจะให้หวานกว่านี้หน่อยใส่น้ำตาลไอซิ่งเพิ่ม นะคะ อื้อหือ ใช้ได้ใช้ได้ อื้อหือ สุดยอดมากพี่น้อง นะคะ อยากทำเท่าไหร่ก็ทำกินเองได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดี ซื้อเขากินเถอะ นะคะ กว่าจะเสร็จ อือหือได้บุคุณนะ ซื้อเขายี่สิบบาท work กว่าเยอะไป นะ อันนี้เอาไว้ออกแขกได้อยู่ แต่อย่าหาทำนะ โอเค อย่าลืมนะคะ ถูกใจกดไลค์ กด subscribe กับเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะทำอะไรฮาๆกันอีก อร่อยหรือไม่อร่อยแค่ไหน เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สำหรับวันนี้เจ๊โอ๋ขอยายดา บ๊ายบาย นะคะ อย่าหาทำนะ